什么是น้ำพริกตำปนจ้า
ส่วนความมือ
สวีคอม是什么
สวัสดีครับจี เออ ดูดี
？One two three。สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เอฟซี
เอฟซี
สุผู้สุคน
วันนี้ สุภสุขม
คลิปนี้มากับลูกชายจ้า
อย่าลืมใส่จ้า
มาจ้า พามากินส้ม
จ้า ไก่คุณจะแม่ก็ขา
มะกอกน้ำ มะกอกน้ำ
บางกอกน้ำมะกงปลา
โอ้ยเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอีหยังเนาะบัดนี้
ส้ม ส้ม
เออกินส้ม
ส้ม
มาเด้อจ้าถ้วยแก้วอยู่พี่ โอ้ยเกียงคนได้อบัดเนี่ย อืม
高吗？
ส้ม
就是没球。
อืม คือส้มแต่ตำ มะกอกน้ำมื้อนี้
嗯，个车子哦，
พามากินส้มยามมื้อแลงจ้ะ
不要再吵了啊！
อืม
妈妈，
อืม
嗯嗯嗯嗯。
อืม บ่ได้ปอกเปียกมาเบิดจ้ะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะกินบ่เบิดดอก ตอนนี้มันเป็นตอน <laughs> สองทุ่มแล้วจ้ะ ลูกชายกินบักม่วง บักม่วงสุก
他们这个不开。
ผู้ไข่ชื่อผู้หวาน กรอบดีบ่
吃，再吃一个好了啦。吃这个到吃这个啦，要不要？我也是吃，我吃不下嘞。
เนื้อน้อยๆส้ม เนื้อใหญ่ๆกำลัง แซ่บ น้ำพริกเป็นน้ำพริกตำเอาจ้ะมื้อนี้
น้ำพริกตำปนจ้า 什么是น้ำพริกตำปนจ้า？什么是น้ำพริกตำปนจ้า？
ส่วนความมือ
สวีคอม是什么？
นี่นะ
我哪里对？
อืม
对，是我。
吃不到，吃不到，两个人菜。
อันนี้แบบบ่ปอกเปลือก ลองเบิ่ง
我要拍。
อืม อืมไปนะ
嗯，
ไป
对了，
รวม
对了，
หืม
对了，在那边
มะกอกน้ำ
后面，
สูตรนี้คือส้ม มันอ่อนคัก
飞球。
อืม แบบบ่ปอกเปลือกก็แซ่บ
等一下。
อืม อย่ามาจับของมาม่านะ มันจะโดนพริก มือไปนู่น สิบนิ้ว เปลี่ยนเบิด <laughs> กินมะม่วงสุก
我们那个一个你吃。嗯，
ชอบไหม
中。
จุ่ม
<laughs> 大明年铺台叫什么？
อืม
大明年铺台。大明年铺台叫什
อยากสมน้ำมือเลี้ยง
么？啊？
อืมนี่ใหญ่ๆกำลังสมแซ่บน้อยๆสมโพดอืม
吃得下吗？
อืม
我吃得饱。
กินส้มมาไปที่นี่สิสวายท้องแล้วสิเป็นอยากกินข้าวสวายท้องคืออะไรท้องมันสิเป็นขี้กระตือห้องโกกาโกกากอะจ้ะแถวบ้านเอิ้นสวายท้อง
我吃得饱。我吃得饱。我吃得饱。
ภาษาลาววันละคำไม่ได้แป๊บนึงอีกหน่วยหนึ่ง
为什么不吃？
อืม
这个怎么不吃？
อืมหอมมาก <laughs> ทั้งสมทั้งฝาดเฮ้ยไป
这也是小吃搞搞搞。
ไปบ่เป็นเลยหน่วยน่ะ
喂，
หืม
嗯，我打给谁家？
ขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้าคลิปนี้มากับลูกสายมากินมะกอกน้ำเด้อจ้าไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับจีเออ <laughs>